ยาคุบคิวิออหรือว่าเดอะเวอร์น้องรักของผมครับนะฮะช่วงนี้นี่ต้องบอกว่าร่างทองมากเป็นซูเปอร์ไซย่าเป็นซูเปอร์เวอร์ <laughs> ไม่ใช่ดิเป็นซูเปอร์เดอะแบก จากเดอะเวอร์กลายเป็นเดอะแบกครับสำหรับยาคุบคิวิออนะครับก็เรียกว่าเป็น น้องลูกกีวีนะเป็นน้องรักที่ผมรักมากตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าโอ้โหช่วยทีมได้เยอะมากครับคลิปนี้ครับก็เลยอยากชวนทุกคนคุยถึงผู้ชายคนนี้หน่อยนะครับ มันเปลี่ยนจากเดอะเวอร์เป็นเดอะแบกของทีมเราได้อย่างไรนะครับรวบรวมเอาไว้ในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับและคลิปนี้ครับอยากจะคุยถึงยาคุบคิวิออกันหน่อยครับนะฮะนักฟุตบอลที่ต้องบอกว่าพัฒนาตัวเองในช่วงที่สถานการณ์ที่อาร์เซนอลเนี่ย ต้องการเขาเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าทางด้านกราเบรียล มากัลเญสได้รับอาการบาดเจ็บปิดเทอมไปแล้วในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็เซนเตอร์ฮาล์ฟที่ใช้เท้าซ้ายได้ก็มีเขาคนเดียวแหละครับนะที่จะมารับหน้าที่แทนนะครับ ยอมรับตามตรงว่าผมกังวลเมื่อไม่มีมากาเยสเนี่ยนะครับคิวิออก่อนหน้านี้เนี่ยค่อนข้างเหวอเฟอะฟะมากนะครับกลัวว่าจะเป็นบ่อน้ำมันให้เรียกว่าบรรดากองหน้าทีมเยือนเนี่ยขุดเจาะบ่อนี้อย่างสนุกสนานนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นเขาครับที่แบกวิลเลียมซาลิบาครับเป็นเขาเลยครับที่แบกโรลส์รอยนะครับแล้วก็เป็นเขาเนี่ยแหละครับที่ช่วยทำให้ทีมเนี่ยได้ชัยชนะหรือว่ารอดพ้นความพ่ายแพ้ในหลายต่อหลายเกมนะครับมีสถิติมากมายบ่งชี้ว่าของแท้เว้ย <laughs> นะครับคลิปนี้ก็เลยอยากชวนคุยถึงเขากันหน่อยนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับยากุบคิวิออคอมเมนต์มาผมหน่อยนะครับ จะเป็นฉายาใหม่ไม่เปลี่ยนจะไม่ใช้เดอะเวอร์เนี่ยนะครับจะใช้เป็นอะไรดีนะครับเป็น น้องลูกกีวีดีไหม เพราะว่าฝรั่งเนี่ยไปคำว่ากีวีเนี่ยมันอ่านว่ากีวีได้นะครับนะกีวีออไหมหรือว่าจะเป็นเดอะกีวีหรือจะเป็นเดอะแบกนะครับแล้วผมมาไปทำการบ้านมาหน่อยถ้า วิลเลียมซาลิบาคือโรสลอยนะครับไอ้เจ้าคิวิออมันคนโปแลนด์เนี่ยนะครับ แล้วก็มีสไตล์การเล่นดุจดั่งกองหลังอิตาลีเนี่ยนะครับนะเราจะเรียกเขาว่าเป็น The Fierce ไหมรถ Fierce ไหม นะครับ ลองดีไซน์ให้ผมหน่อยสิว่าฉายาเขาจะเป็นอะไรดีนะครับนะเพราะฉะนั้นครับคลิปนี้อยากชวนทุกคนคุยถึงคิวิออหน่อยและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับมาลุยกันเลยดีกว่าครับ ยาคุบคิวิออครับย้ายจากทีมสเปเซียครับมาอาร์เซนอลในปี 2023 นะครับตอนนั้นเขาอายุแค่ 23 ปีเท่านั้นเองนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นครับใน ลีกอิตาลีเกาโชเซเรียอาด้วยความสามารถที่หลากหลายสามารถได้เล่นได้ทั้งในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟแล้วก็แบ็กซ้ายรวมไปถึงมิดฟิลด์ตัวรับด้วยนะครับแล้วก็รูปร่างที่สูงถึง6ฟุต2นิ้วทำให้เขาได้เปรียบในเรื่องของจังหวะปะทะบังบอลนะครับเขาได้รับฉายาก่อนหน้านี้ว่าปะการหลังหินผาโอ้โห นะครับหรือ The Stone นี่เหรอ นะครับเลวานดอฟสกี้เคยพูดถึงเขาว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมได้เห็นไอ้หนุ่มน้อยคนนี้ที่แคมป์ทีมชาตินะครับเราเล่นทีมชาติเดียวกันนะ ผมยอมรับเลยว่าเขามีความน่าสนใจมีอนาคตที่สดใสกับทีมใหญ่ในยุโรปแน่นอนนะครับจึงไม่แปลกใจครับที่มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยเห็นถึงคุณสมบัติเหล่านี้ของยาคุบ คิวิออร์แล้วก็กระชากมาร่วมทีมอาร์เซนอลในที่สุดนะครับโดยเชื่อว่าเด็กหนุ่มวัย 23 ปีณเวลาที่อาร์เซนอลซื้อเนี่ยนะครับจะมีศักยภาพที่ดีพอที่จะพัฒนาเป็นแกนหลักของทีมในอนาคตได้ครับช่วงแรกกับอาร์เซนอลต้องยอมรับว่าคิวิออร์เนี่ยโดนจับไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายอยู่บ่อยครั้ง บวกกับอายุที่มันยังไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็เพิ่งย้ายมาเล่นในลีกที่โหดหินอย่าง Premierleague เนี่ยนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีครับเหวออยู่บ่อยๆนะครับจนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมแฟนๆอาร์เซนอลหลายคนเนี่ยตัดสินไปแล้วว่าเป็นดีลที่ล้มเหลวไม่ได้เรื่องนะครับเพราะว่าความผิดพลาดความเหวอของเขาในหลายๆครั้งเนี่ยแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าคิวิออร์เนี่ย ดูไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเล่นยิ่งพยายามก็ยิ่งพลาดครับนำไปสู่การถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับเขาสูญเสียความเป็นตัวเองแล้วก็ใช้เวลาอยู่บนม้านั่งสำรองมากกว่าเล่นอยู่ในสนามและดูเหมือนว่าอนาคตของเขากับอาร์เซนอล จะลิบหลี่ นะโดยเฉพาะสิ้นฤดูกาลนี้อาจจะย้ายทีมหรือเปล่านะครับแต่แล้วครับความพยายามไม่เคยทำร้ายใครครับเมื่ออาร์เซนอลมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บตัวผู้เล่นอย่างหนักครับรวมไปถึงปราการหลังคนสำคัญอย่างกาเบรียล มากัลเญสครับทำให้อาร์เซนอลและมิเกล อาร์เตต้าไม่มีทางเลือกครับต้องให้ยาคุบ คิวิออร์มาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กับวิลเลียมซาลิบาในช่วงโค้งสุดท้ายของ Premierleague แล้วก็ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งคิวิออร์เองก็ตอบแทนความมั่นใจ ความไว้วางใจสินะครับได้อย่างน่าเหลือเชื่อครับเขาจับคู่กับวิลเลียมซาลิบาครับลงเล่นไปแล้ว12เกมนะครับ12เกมไม่น่าเชื่อครับไม่แพ้ใครเลยไร้พ่ายนะครับชนะได้ถึง7เสมอ5นะเป็นสถิติที่เรียกว่าสวยหรูเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า22เกมล่าสุดที่คิวิออชนะเป็นสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับอาร์เซนอลอาร์เซนอลไม่แพ้ใครเลยนะครับบุกไปชนะเรอัลมาดริดได้ถึงถิ่นนะครับเล่นในบ้านก็ชนะมาดริดนะครับแล้วโดยเฉพาะเกมที่เล่นที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวเนี่ยลูกกลางอากาศเนี่ยโหเป็นจุดเด่นของเขามากๆเลยนะครับชนะ 100% นะครับจนอันเชลติเนี่ยต้องยอมรับว่าโอ้โห มาดริดเนี่ยพยายามบุกพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อโจมตีใส่อาร์เซนอลนะครับแต่ว่าเกมรับของอาร์เซนอลมีระเบียบวินัยพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆนะครับโอ้โห โค้ชบรมครูอย่างอันเชลติถึงขั้นยอมรับเลยนะมากไปกว่านั้นครับเกมที่ทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับคริสตัลพาเลซครับเขายังเป็นนักเตะอาร์เซนอลที่สามารถทำประตูในลอนดอนดาร์บี้ได้ไวที่สุดครับด้วยสถิติ2นาที26วินาทีครับต่อจากโทมัสโลซิกี้ที่เคยทำได้ในปี 2014 ที่1นาที12วินะจนอาร์เตต้าต้องเอ่ยปากชมว่าคิวิออร์เป็นนักเตะที่พึ่งพาได้เสมอมีความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อนะครับแล้วตอนนี้ผลผลิตของเขาก็ออกแล้วนะครับก็หลังเกมชมแบบนี้เลยจริงๆอาร์เตต้าเคยพูดถึงคิวิออร์ไว้หลายครั้งนะครับครั้งหนึ่งที่ผม จำได้นะครับแล้วก็ยังชื่นชมตอนนั้นมากาเยสเพิ่งบาดเจ็บใหม่ๆเนี่ยนักข่าวก็ถามว่าต้องใช้คิวิออร์แล้วเนี่ยยังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาก็บอกโอเคละมันอาจจะถึงคิวของคิวิออร์แล้วนะครับก็ชื่นชมคิวิออร์ว่าเขาพยายามซ้อมพยายามทำให้ตัวเองพร้อมเพื่อทีมเสมอนะครับและอาร์เตต้าก็ใช้คำว่าเหมือนแบบผมหันมาเนี่ยผมจะเจอเขาพร้อมลงเล่นให้ทีมทุกครั้งและทุกตำแหน่งที่ผมต้องการเขาอยู่ตรงนี้เสมอทุกเวลาที่ทีมต้องการเขานะครับถือว่าเป็น มันชัดมากๆในความพยายามมันชัดมากๆในการที่เป็นนักเตะที่ไม่เคยออกมาบ่นหรือว่าออกมาแสดง ความไม่น่ารักต่อสโมสรนะครับในฐานะที่เขาจะต้องมานั่งสำรองนะจริงๆอายุเขาก็ไม่ได้น้อยแล้วนะครับไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วนะครับ20 กลางๆแล้วนะเพราะฉะนั้นการยังตกเป็นตัวสำรองอยู่เนี่ยไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่สำหรับอาชีพการค้าแข้งนะแต่เขาไม่เคยบ่นไม่เคยย่อท้อต่อการที่จะต้องลงฝึกซ้อมทุกวันโดยที่สุดสัปดาห์ก็ไม่ได้เล่นนะครับและเขาก็พิสูจน์ให้แล้วว่า พอได้รับโอกาสนะครับก็ทำได้จริงๆนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับคิวิออร์กลับมาเหมือนเกิดใหม่ครับเมื่อเขามีความมั่นใจมากขึ้นอ่านเกมได้อย่างเด็ดขาดนะครับเปลี่ยนสถานะจากตัวสำรองตอนนี้กลายเป็นคนสำคัญของทีมไปแล้วนะครับจนบางเกมเนี่ยแทบจะแบกซาลิบาไปด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ความยอดเยี่ยมของคิวิออร์เนี่ยยังทำให้กระแสข่าวการย้ายทีมของเขาเนี่ยลดน้อยลงแล้วก็ดูเหมือนอาร์เซนอลต้องการที่จะเก็บปราการหลังนะครับรายนี้เอาไว้กับทีมต่อไปเป็นระยะยาวนะครับเรื่องของความสม่ำเสมอก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงด้วยนั่นเองนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับผู้ชายคนนี้ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับยากุบคิวิออร์นะครับจากเดอะเวอร์สู่เดอะแบก ใช้คำนี้ได้ไหม ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับแล้วก็ถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจฝากกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ